นอนตื่นใหม่ๆตำใส่ปูดองใส่ข้าวคั่วโอ้ยคักปีนี้ต้องอาจสิดกครับผม อืมผมตำหน่วยนอนครับ เดี๋ยวอีกหน่วยนี่กินมาหมด แป๊บเดียวครับอ่านก่อน อืม ฝานเปียกออกแล้วแล้วก็ขูดครับมามา ขูดเอาน้ำก้นก็ใส่มีดครับอันนี้ขูดเอาขูดจริงๆนี่ ขูดเลย ครับผมฝานแล้วเด้นี่ ฝานแล้วแล้ว มาตำ หน่วยหามเม็ดแล้วแต่มักเผ็ด เอ่อ เฮาสิใส่มันเฮาสิใส่น้ำก็ได้ครับนี่เมล็ดเฮาใส่น้ำก็ได้ ลางคนก็มักแต่ผม สิบ่ใส่ผมไว้กินเวลามันเผ็ดกินแก้ อืมเดี๋ยวเตรียมพร้อมกัน ตั้งกล่องกัน เนาะ มีอยู่พริกใส่พริกสดหรือพริกแห้งก็ได้ครับ เนี่ย เลยนี่ พริกสดหรือพริกแห้งก็ได้ สดหรือพริกแห้งก็ได้ ตามมาด้วย ข้าวคั่วครับอันดับหนึ่งเลยข้าวคั่วน้ำปลาร้า น้ำปลา ใส่หลายมันก็หอมเนาะข้าวคั่ว น้ำตาลก็ใส่อยู่มักหวานบ่มักหวานก็ใส่น้ำปลา มักเข้ม <laughs> มักเข้มก็ใส่ แล้วคนก็ใส่มะเขือคืน แล้วแต่มักอันนี้น้ำตาล น้ำตาลใส่จักหน่อยน้ำตาล ผมบ่ใส่หลายดอก เพราะมันกลมกล่อม พอ ขาด อะไรปลาร้าแล้วคนบ่ใส่ปลาร้าใส่แต่น้ำปลา เนี่ย แบบอีสานบ้านเฮาสบายสบายฟรีสไตล์สองร้อยเมตร มันตรงที่เดียดแล้วใส่ปูดองพุ่นแล้วผม ดองไว้ได้เป็นอาทิตย์แล้ว พอดีไปดำหน้าไปเจอ ได้ปูประมาณสองสามตัวไหมหน่อยโคตรหน่อยครับ นี่เด้ปูก็เลย เนี่ย โอ้คักคัก ปูกับปลาร้าเอาทำให้จบ โอเค โอ้กินปลาร้าปลาร้าเออหอมดีใช่ปะ กินหอมดีเอา ชูรสเริ่มชูรสใช่ละ ชูรสมาใส่ ชูรสชูรส อืมอันนี้โอ้หอมหุยแต่ว่า หอมปานลาบ กินข้าวคั่วก็หอมเนาะอืม อืม อยากมักเผ็ดก็เพิ่มพริกเอาครับ มักเค็มใส่น้ำปลา มักหวานใส่น้ำตาล หอมหอมกินกับผักนี่กินกับอัน ผักกระถินก็ได้ ผักกระถิน ผักบุ้งอืม อืม นี่เนาะ ความเผ็ดก็ได้ คักครับคักมากมาพี่น้องที่บ้าน ผู้ใดมีก็ตามกินรถครับ ถ้าบ่มีก็ซื้อน้ำตลาดจากสองลูกมาตามกิน ปีละเที่ย ผมก็เลย ได้ทีเลยแก้ง่วงเนี่ย กินกับข้าวเหนียวก็ได้แล้วคนก็กินกับข้าวเหนียว อืม อืม ครับผม หอมหอมปลาร้าหอมข้าวคั่วผมมากมากครับ ขอบคุณหลายๆครับคลิปนี้ที่ที่ติดตามครับผมขอบคุณครับ